คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ลุยเดี่ยวผจญภัยอาเซียน 382 วัน 11 ประเทศ หากต้องการดูตั้งแต่วันที่ 1 ของการเดินทาง สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist อาเซียน 382 วัน และสามารถติดตามการเดินทางของบอลได้ที่ Facebook Page บอลพาเที่ยว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
ครับก็สวัสดีนะฮะ วันนี้ก็จะเป็นเช้าของการเดินทางนะครับ วันที่ 268 นะฮะ เมื่อคืนหนาวมากนะ หนาวจนแบบเนี้ยต้องเอาเสื้อมาใส่2ชั้นนะฮะ อากาศเย็นมากนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็ พอเช้าแล้วแดดมันออกก็เริ่มร้อนแล้วล่ะฮะ เดี๋ยว ยังไงขอทำงานพิมพ์งานอีกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินทางกันต่อนะ ไปหาข้าวกินที่หลักซาวนะ เพราะว่าไม่ไหวเมื่อวานกินมื้อเดียว <laughs> ค่อนข้างจะหิวนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอทำงานก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวว่ากันฮะ
ไอ้ตุ้ยบอก ไอ้ตุ้ย อยู่บนน่ะ อ๋อบอเป็นอย่างเดี๋ยวผมเดินไปหาก็ได้ ครับก็ เก็บของเสร็จแล้วนะเดี๋ยวไปลาไอ้ตุ้ยก่อนนะ ไปลามาไหว้นะครับ เดี๋ยวผมไปแล้วนะ เดี๋ยวเดินทางต่อขอบใจหลายๆนะครับ ที่ให้ที่พักเมื่อคืนหลับสบายเลย
มันดีป่ะคือ
ได้วันนี้เดี๋ยวคืนนี้ก็เขียนโพสต์ให้เพื่อนๆเขาได้เบิ่งว่าถ้ำมังกรนี่สวยงามขนาดไหนนะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวค่อยแวะมาอีกเพราะว่าเส้นทางนี้เป็นสวยงามหลาย ครับไปแน่
เดี๋ยวมีโอกาสหน้าแวะไหม
ได้ครับ นี่ผู้ใจดีนะ ไปก่อนนะครับผม
ไปโชคดีโชคดี
ครับ ก็นะอย่าลืมนะใครผ่านมาเดินลูปนะที่เราได้บอกไปนะเป็นเส้นทางวงกลมนะ หรือว่าจะไปเมืองหลักซาวนะครับ แวะมากินกาแฟร้านนี้ได้นะ <laughs> กาแฟรสชาติเป็นไงผมไม่รู้นะแต่ว่าที่แน่ๆถ้ำสวยนะ <laughs> สวยมากนะครับ ประทับใจถ้ำสุดๆโอเคฮะเดี๋ยวไปเดินทางกันต่อ ครับก็ตอนนี้ก็มาถึงเมืองหลักซาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เวลาก็ประมาณ 11:30 นหิวมากนะ นี่คือแบบ 24 ชั่วโมงแล้วนะที่ไม่ได้กินข้าวนะ เลยมาด้วยซ้ำนะ เพราะว่าเมื่อวานนี่กินข้าวตอนประมาณสัก น่าจะ 9 โมงได้นะ นี่ก็ 26 ชั่วโมงแล้วนะไม่ได้กินข้าวมานะ ก็เลย ถ้าเป็นข้าวนี่มันประมาณ 20,000 นะ เราก็เลยสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวนะ ถ้วยนี้ก็ 15,000 นะ ก็ประมาณ 58 บาทนะ ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยดีครับ ตอนนี้ติดชายแดนเวียดนามแล้วนะ ไปอีกประมาณ 30 กว่าโลก็ถึงเวียดนาม อร่อย ไม่รู้ว่าอร่อยเพราะหรือหิวหรือเปล่านะ ไม่ได้กินข้าวมาวันนึง ใช่ได้ ก็โอเคนะฮะ เดี๋ยว หลังจากทานข้าวเสร็จเนี่ย ผมคิดดูแล้วเดี๋ยวไปที่ด่านเวียดนามดีกว่า ไปสแตมป์ที่ด่านเวียดนามสักรอบนะฮะ แล้วก็ จะดูว่า ไอ้มอไซค์เราเนี่ย ซึ่งจริงๆตอนนี้ เราเข้ามาเกิน 30 วันแล้ว <laughs> เราอยู่มาประมาณเกือบ 80 วันแล้ว 70 วันแล้วนะครับ ซึ่งมันเกินกำหนดไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะมีผลอะไรบ้างหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองไปที่ด่านดูนะ ลองไปคุยดูนะ เผื่อว่าจะสามารถเข้าออกแล้ว reset มันใหม่ได้ โดยที่ว่าไม่ต้องเสียตังค์หรือไม่ต้องอะไรก็เดี๋ยวว่ากันไปหรือเสียไม่เยอะนะ เพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหา ซึ่งที่คิดไว้ถ้าหากมันมีปัญหาเนี่ย เดี๋ยวผมไปขายที่ปากเซนะ เราก็ไม่สามารถเอาเข้ากัมพูชาได้นะ แต่ถึงว่าจะแก้ไขได้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเข้ากัมพูชาได้หรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวเราไปลองแก้ไขดูก่อนแล้วกันนะ ทำให้มันถูกต้องก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ขอกินก่อน แล้วไปที่ด่าน นี่ได้ตังค์ตั้งอยู่บนโต๊ะนะ ครับ ขอบใจเด้อ โอเคฮะ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงครึ่ง แล้วนะ <laughs> นั่งเล่นกันจนเพลินนะฮะ ก็เอาเป็นว่าได้เวลานะที่เราจะขับรถไปด่านนะครับ อยู่ห่างจากที่นี่ 30 กว่ากิโลนะ ไม่นาน โอเคฮะ ไปดูกันดีกว่าว่าที่ด่านนี่ รถมอเตอร์ไซค์ตกลงจะได้ผลสรุปว่ายังไงนะ
ครับ สวัสดีนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเช้าของการเดินทางนะฮะวันที่ 270 นะฮะ เมื่อวาน ก็ อยู่ที่พักทั้งวันนะฮะ ไม่ไปไหนเลย เพราะว่า มันอยู่จูนอารมณ์นิดหนึ่งนะ เพราะว่า ยัง เหมือนกับสมองยังเบลอๆอยู่นะ ยังทำอะไรไม่ถูก เมื่อวานก็เลย อยู่ที่ห้องแล้วก็ทำไฟล์นะฮะ โอนไฟล์นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ไปฝากพอดีเมื่อวานนะเพื่อนของน้องก๊อฟเขาจะข้ามไปด่านฝั่ง นครพนมนะ ก็เลย เอาไอ้ ฮาร์ดดิสก์นะฮะ ที่เราโอนไฟล์ก๊อปปี้เป็น2ชุดนะครับ เอาไปฝากเขาไว้ชุดหนึ่งนะ ให้ส่งกลับบ้านไปก่อนนะครับ คิดว่า ชีวิตก็ต้องดำเนินการต่อนะครับ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้นะ เราจะขับย้อนกลับไปทางเดิมนะครับ 15 กิโลนะ เพราะว่า ตรงนั้นมันมีถ้ำนางแอ่นนะครับ ที่ก๊อฟเขาบอกว่าสวยมากนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปเก็บนะฮะ 15 กิโลนะครับ จากเมืองท่าแขกไปจนถึงฝั่งเส้นทางเดินลูปนะ แล้วก็ย้อนกลับมาพักที่โรงแรมเดิม แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เดินทางกันต่อ โอเคฮะ ก่อนอื่นขอไปล้างหน้าล้างตาแล้วก็ กินมื้อเช้าฟรีที่ที่พักดีกว่า โอเคฮะ การเดินทางชีวิต มันต้องลุยต่อไปต่อแล้วค่อยไปลุ้นอีกทีกันตอนข้ามด่านนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเคฮะ ไปลุยกัน
เอาชานะฮะ เดี๋ยวอยู่ต่ออีกคืนนึงเดี๋ยวเอาตังค์มาให้ ครับก็อาหารเช้านะฮะ แซนด์วิชกับไข่ดาว2ฟองนะก็ถือว่าเยอะอยู่นะอย่างดีเลยนะแต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งไม่มีซอส <laughs> โอเคฮะไม่มีปัญหาอยู่แล้วเรากินได้หมดนะฮะกับ ชาลิปตันอีกแก้วหนึ่งโอเคฮะทานให้อิ่มแล้วก็ไปลุยกันต่อ โอเคฮะ ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วนะฮะ <laughs> นอนเล่นนานไปหน่อยนะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มต้นการเดินทางการผจญภัยของเรากันต่อนะฮะ หลังจากที่อื่นๆไป 2 วันนะฮะ วันนี้จะมีอะไรให้ชมบ้างนะฮะ ถ้ำของเมืองท่าแขกนะครับ แขวงคำม่วนนะ จะสวยงามแค่ไหนนะฮะ โอเคฮะ ตามบอลมาเลยฮะ เดี๋ยวบอลจะพาทุกคนเที่ยวนะครับ ไปเลย
<laughs>
ถ้ำนางแอ่นไปทางนี้ป่ะ
แม่นแล้ว
ไอ้ที่ว่านั่งเรือลอดถ้ำมันนะ
อ่า
เท่าไหร่
30,000 กีบ
ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าถ้ำนางแอ่นแล้วนะอยู่ติดตรงถนนแต่ว่าเราต้องขับไป3หลักใช่ป่ะ
ไม่ถึงครับ
อ๋อกี่หลักได้
ถึง ประมาณสักหลักเดียว
อ๋อหลักเดียวพอดีเห็นป้าย3หลักแล้ว30,000 กีบเนาะ
อ่า
แล้วก็30,000 กีบนี่คือนั่งเรือได้เลยเด้อ
นั่งไม่ได้ครับ
อ๋อแล้วนั่งเรือเท่าไหร่
50,000แต่ว่ามาคนเดียว ลงไม่ได้ครับต้องสองขึ้น
อ๋อเหรองั้นก็ไม่ได้นะงั้นก็บอกเป็นอย่างโอเคฮะจากข้อมูลที่เราได้มาก็คือ50,000 กีบนะเราไม่คิดว่าจะต้องเสียค่าเข้า30,000ด้วยแล้วอีกอย่างรวมเป็น80,000แล้ว80,000นี่คือคนเดียวก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องมีคนด้วยนะแล้วก็ ถึงแม้คนเดียว80,000ก็เยอะเกินไปสำหรับเรานะเราไม่เอาดีกว่านะฮะโอเคฮะฉะนั้นถ้ำนางแอ่นเรา cancel นะเราไปหาที่อื่นดูแล้วกันขอบใจมากเด้อ โอเคฮะ
ปกติครับนั่งเรือคนละ50,000เอง
อ๋อแต่ว่ามันต้องมีหลายคนใช่ป่ะ
อ่า
อ๋อเข้าใจกี่คนน่ะ3
สองสามขึ้นครับ
อ๋อโอเคครับเด้อ โอเคฮะเอาเป็นว่า เปล่า <laughs> งงเลยทีนี้เดี๋ยวเอาไงต่อดี <laughs> โอเค เดี๋ยวขอจูนสักแป๊บหนึ่งก่อนนะว่าจะเอายังไงต่อนะเพราะว่า ข้อมูลที่ได้มานึกว่าเฉพาะ50,000นะคือถ้า80,000นี่มันก็ รวมๆเท่าไหร่แล้ว200 300เลยนะฮะ300 บาทนี่คือต้องรอคนอื่นด้วยนะฮะ ก็โอเคฮะไม่ work ตามนั้น โอเคฮะก็ เอางี้แล้วกันนะฮะ ไหนๆก็ตั้งใจแล้วนะว่าวันนี้จะออกมาเที่ยวนะฮะโอเคโปรแกรมหลักก็คือถ้ำนางแอ่นของเรามันแพงเกินไปนะเราไม่ค่อยรู้สึกคุ้มค่าเท่าไหร่นะที่จะเข้าไปดูด้านในนะครับเพราะว่าปกติก็จะเฉยๆอยู่แล้วนะฮะเข้าถ้ำมาเยอะ <laughs> แต่ทีนี้ต้องจ่ายหลายร้อยก็ไม่เอาดีกว่าเราก็เลยเอาเก็บถ้ำระหว่างทางหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวระหว่างทางที่เราเจอแล้วกันนะฮะเอาเท่าที่ได้นะครับวันนี้ดูซิว่า ท่าแขกเราจะได้อะไรบ้าง ถึงแม้ว่าปลายทางเรารู้อยู่นะว่าจุดจบยังไงเราก็ต้องแยกจากกันนะแต่ว่าอย่างน้อยนะครับ เราก็จะได้ถ่ายรูปร่วมกับสถานที่สวยๆไปด้วยกันจนกว่าเราจะจบทริปลาวนะฮะ จริงๆถ้าพามันกลับไปไทยได้ก็อยากจะพากลับไปนะแต่ว่า เรารู้ผลอยู่แล้วนะฮะ โอเคฮะไปดูถ้ำดีกว่าอันนี้ชื่อว่าถ้ำผาอินนะครับผม หวังว่าค่าเข้าคงไม่แพงมาก ค่าปี
สบายดี
เท่าไหร่
ทำบุญก่อนเด้อจะขึ้นเด้อ
อ๋อแล้วแต่จะทำเหรอ
ฮะแล้วแต่จะทำคนละ
ทำ อ๋อ โอเคฮะ
20-30 บาทแล้วแต่บุญที่ทำดอกเด้อทำเท่าไหร่ก็ได้บุญ
โอเคฮะ ก็ ได้ เดี๋ยวทำบุญนะถ้ำนี้เป็นลักษณะทำบุญนะเดี๋ยวเราจ่ายตังค์ทำบุญแล้วก็เราก็ขึ้นไปดู
พ่อตาปกปักรักษาความสะอาดแล้ว
อ่าฮะ ได้
พ่อตาก็พังธรรมะไปพร้อม
อ๋อโอเคฮะ ไปดูกัน อ๋อเป็นถ้ำที่ไม่ลึกนะฮะ ก็แค่นี้เองนะครับอ๋อแล้วก็ ด้านในก็มีพระพุทธรูปอยู่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ข้างล่างก็จะเป็น เหมือนถ้ำโล่งๆแค่นี้เองนะฮะ ไม่ได้ ใหญ่โตอะไรมากนะ แล้วก็ เป็นถ้ำน้ำนะฮะ ตรงนั้นจะมีน้ำลอดอยู่หน่อยนึงนะครับแต่ว่าเราก็ไปต่อไม่ได้ ก็ประมาณนี้ ก็ แค่นี้แหละฮะถ้ำผาอินนะ <laughs> ก็โอเคฮะ เดี๋ยวเรา ไปที่อื่นกันต่อ ครับก็ออกมาจากถ้ำพระอินทร์ได้หน่อยนึงนะฮะก็ มุ่งหน้าเข้าท่าแขกกันนะฮะประมาณสัก300 เมตรได้ไม่ไกลนะเจอถ้ำเชียงเลียบนะฮะ เขาบอกเดินเข้าไปหน่อยนึงมีฝรั่ง2 คนด้วย ที่นี่ถ้ำเยอะนะเพราะว่าอย่างที่ถ่ายให้ดูนะฮะมัน เขามันเยอะมากนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้ำน้ำนะครับแต่ว่าถ้ำน้ำเราไม่มีปัญญานั่งเรือลอดไป <laughs> เอาแค่คร่าวๆก็พอนะมันก็ถ้ำเหมือนกันนะ โอเคฮะไป <laughs> สนุก หลงนะหาทางเข้าไม่เจอฝรั่ง2 คนก็หาไม่เจอ <laughs> คือมันเป็นถ้ำเล็กถ้ำน้อยแล้วมันเยอะมากนะฉะนั้นที่นี่แบบบางถ้ำมันก็คงจะแบบไม่มีทางเข้านะคือแบบทางเข้ามันคงจะแบบรกร้างมากปิดทึบมากนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองหาดูนะเจอก็เข้านะไม่เจอก็ไม่ต้องเข้านะไปที่อื่นนะ วันนี้คือแบบชิวๆอยู่แล้วนะไหนๆจะอยู่ท่าแขกอีกวันหนึ่งไม่รู้จะทำอะไรก็ ลองเดิน สำรวจดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยๆนะครับ นึกถึงเพลงอะไรนะเพลงเมื่อฉันต้องเดินเข้าป่าอะไรเงี้ยนะ <laughs> คือ ไอ้เหี้ยอ๋อเหี้ย I think this way <laughs> โอเคนะ คือแบบ ไอ้เหี้ยไม่หายากอะทางเข้าอะเดินหาอยู่พักนึง นะได้สองสาวนั้นนำไปแล้วเดินเร็วๆไปแล้ว <laughs> โอเคฮะผจญภัยดิ
Yeah.
โอเคนะผมว่าถ้ำนี้มันจะสนุกคือมันไม่ได้ว่าถ้ำสวยนะแต่แม่งผจญภัยเลยคือแม่งต้องเดิน <laughs> ทะลุป่าข้ามป่ามาโดยที่ไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะแล้วก็เนี่ยฮะตอนนี้เหมือนกับว่าจะตันๆนะ น่าจะเป็นถ้ำมืดนะ เรามาแล้วก็ลงมาดูซะหน่อยแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงนะ โอเค ตามมาเลย นะฮะเป็นถ้ำน้ำนะ ว้าวมีงูมีงูมีงูเขียว โอเคนะถ้ำข้างในมืดนะแต่ว่าน่าจะเข้าได้นะครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปงูก่อนแล้วกัน ก็จากถ้ำนะตอนนี้ก็วาร์ปมาอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงนะฮะฝั่งตรงข้ามก็เป็นจังหวัดนครพนมนะแล้วก็อย่างที่เห็นนะคือตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2นะก็รู้สึกหิวแล้วนะครับก็เลยขอจัดหนักสักมื้อนะฮะก็มากินส้มตำนะฮะรับลมแล้วก็ชมบรรยากาศนะฮะ เลียบฝั่งโขงนี่แหละฮะก็อาหารก็ไม่แพงนะฮะอันนี้ไปเช็คราคามาแล้ว40 บาทนะครับแล้วก็อันนี้เป็นไก่ย่างกับเครื่องในมันนะฮะอีก60 บาทนะก็100แล้วก็ข้าวเหนียวนี่คงอีกสักประมาณ20 บาทแล้วมั้งฮะก็ โอเคฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอทานมื้อบ่ายก่อนแล้วกันนะแล้วก็กลับเข้าที่พักนะครับแล้วก็ วันนี้ไม่มีโปรแกรมจะไปไหนมากแล้วนะเพราะว่าเราแห้วไปตั้งแต่โปรแกรมถ้ำนางแอ่นแล้วนะเพราะตรงนั้นต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอ ทานอาหารก่อนแล้วกันนะ จัดเต็มนะมื้อนี้ฮะ แต่ว่าก็แค่100 กว่าบาท โอเค กินเลยดีกว่า ส้มตำนะปลาร้า ไปได้นะเผ็ดกำลังดี
On the outside looking in, I really wasn't sure what I was getting. Between the highways, on the sea, waiting for something to get to me. I wasn't sure what I was hoping for, you see. But you act like gravity and you are pulling me. 'Cause you know what I want, babe. And you know everything that gets me going. You know what I want, babe. All the little That I'm not showing. You know what I want, babe, and you know it all before I do it. You know what I want, babe. You know what I need before I show it. I saw a fire from the sea. I didn't know what.